ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมโอ๊ตจาก Top Gear Auto นะครับ มีรถสวยๆ สอง คันมานำเสนอนะครับผมมาแพ็คคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นรถจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ ตัวโฮตัวจบของโมเดล GLC Coupe นั่นก็คือ Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม โฟร์ Matic Coupe นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่เลยนะครับ ด้านซ้ายมาพร้อมกับสีขาว Polar White ส่วนด้านขวามาพร้อมกับสีเทา Graphite Grey นะครับผม คันนี้ไมล์สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคันนี้ไมล์สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ต่างกันเล็กน้อย ราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับผม คันนี้มีออปชันที่เติมมาบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังนะครับ คันนี้ warranty เนี่ยจะไปหมดเดือน แปด นะครับ ปลายเดือนสิงหานี่เลย ส่วนคันนี้ warranty หมดปลายเดือน ห้า นะครับ ทั้ง สอง คันยังมีประกันชั้น หนึ่ง ทั้งคู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของทั้ง สอง คันคันนี้กันเลยครับ ไปกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าให้มาเป็นแบบ จี ที นะครับ เป็นทรงตั้งแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมาไฟหน้ามาเป็นแบบ Adaptive นะครับ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟหน้าตัวท็อปสุดของ Mercedes-Benz เลยนะครับ ส่องไกลส่องสว่าง ไล่มาด้านข้างเนี่ย ด้านข้างคันนี้ยางให้มาเป็นยาง Continental นะครับ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มากับ Max Double Spoke นะครับ สี Two Tone นะครับ รัดด้วยคาลิเปอร์เบรก AMG สี่ pot ใหญ่นะครับ สวยงามมาก ๆ นะครับ ไล่มา Badge Bi-Turbo โฟร์ Matic ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ติดฟิล์มใส พี พี ยู กันรอยมารอบคันเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ ไมครอนนะครับ รถสีเดิมทั้งคันไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม โอเค ด้านข้างก็ประมาณนี้กระจกข้างมาเป็น gloss black แบบนี้นะครับกุญแจ keyless สี่บานเลย ยางหลังเช่นเดียวกันนะครับ ให้มาเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม รับด้วยคาลิเปอร์เบรกหนึ่ง pot เล็กนะครับ แต่ด้านหลังจะกว้างกว่านะครับ เป็นยางขนาด สองแปดห้า นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ โอเค เรามาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็สวยๆ เต็มๆ แบบนี้นะครับผม ก็มาเริ่มกันจากไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เป็นระบบ fiber optic นะครับ สวยงามให้ความสว่างในเวลากลางคืนด้วยนะครับ มาพร้อมแบช AMG นะครับแบช GLC สี่สิบสาม นะครับ โลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้เปิดเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่า ปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ไล่มาด้านล่างนี่ท่อคู่แบบนี้นะครับ ให้มาเป็นทรง AMG นะครับ รมดำนะครับ ท่อคู่ของตัว GLC Facelift เนี่ย มาพร้อมกับระบบใหม่นะครับ AMG Performance Exhaust ด้วยนะครับ ปรับเสียงท่อได้นะฮะ มาพร้อม Diffuser สวยๆ นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมพาไป pan ดูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย โอเคเรามาเริ่มกันที่เบาะโดยสารตอนหลังกันนะครับ ก็เป็นรถที่นั่งโดยสาร สี่ คนกำลังสบายนะผมว่า แล้วก็เบาะหนังนะครับ สวยลงตัว belt แดงนะครับผมก็จริงๆนั่งเนี่ยไม่ติดนะครับ เพราะว่าท้ายเนี่ยเป็นทรงคูเป้มันจะลาดนิดนึง แต่ว่ายังเหลืออีกพอสมควรเลยนะครับ legroom ตรงนี้เนี่ยเป็นขณะที่ผมปรับโดยสารปกตินะครับ ก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะครับ ตอนหลังเนี่ยมาพร้อมช่องแอร์ปรับลมได้ปกติ แต่จะปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะให้ความสะดวกเลย ช่องชาร์จให้มาเป็น Type C สอง ช่องนะครับ พร้อม Power Outlet ด้วยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ช่องเอกสารไว้ใส่ของนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ว่าออปชันคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยอ่ะเรามาดูต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหน้ากันนะครับ ก็สวยลงตัวตามสไตล์ GLC สี่สิบสาม นะครับ ตัว facelift นี้เนี่ยโอเคผมขอเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยให้มาเป็นแบบท้ายตัดตรง D-shape แบบนี้นะครับ เป็นหนัง Nappa สลับกับหนังเหมือน Alcantara นะครับผม multifunction พร้อม Paddle Shift นะครับเกียร์ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเป็นปรับในส่วนของรายละเอียดของไฟหน้านะครับ มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยมาเป็นแบบ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอลหมดแล้ว สามารถปรับรูปแบบได้ สาม รูปแบบนะครับ ก็มีในโหมด Super Sport โหมดคลาสสิกนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับผม คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับไมล์สองหมื่น โลเท่านั้นนะฮะนี่นะครับ สองหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ กิโล ไมล์น้อยมากๆนะครับผม โอเคก็ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat สามตำแหน่งเลยนะฮะ แล้วก็มีเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นด้วยนะครับ อ่าโอเค คันนี้มาพร้อมกับ Ambient Light นะครับ ไฟปรับได้ หกสิบสี่ สีนะครับลำโพงมาพร้อมลำโพง Burmester รอบทิศทางเสียงดีมากๆนะครับ ถัดมาที่คอนโซลกลางนะครับ trim ให้มาเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แบบเงานะครับผมช่องเก็บของเก็บวางแก้วน้ำต่างๆ มี power outlet มาอีกหนึ่งจุดนะครับผม โอเค ไล่ขึ้นมาปรับอุณหภูมิแอร์นะครับต่างๆ โอเค หน้าจอให้มาเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ระบบใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ มาพร้อมระบบนำทาง Navigation System ด้วยนะครับผมเสถียรมากๆนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มาเป็นเบาะหนังแท้เป็นเบาะ Nappa นะครับ ที่เรียกว่า Dinamica Microfiber นะครับ เป็นหนังสลับกับ Alcantara นะครับเบนซ์เขาเรียกแบบนี้นะครับผม ด้านบนก็นี่นะครับไฟห้องโดยสาร แอล อี ดี นะครับ หลังคาสลูปนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ มาพร้อมระบบ เอส โอ เอส ด้วยนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเจ้าของขับรถไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงไหนออยู่ทางไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปนะครับ แล้วก็เขาจะลิงก์ไปที่ศูนย์กลางนะครับ ขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องต่อนะครับ ว่าขุมพลังคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมไปเลย อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับแหมแน่นจริงๆนะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบคู่ให้กำลัง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยนะครับที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรแรงมากๆนะครับผม จับคู่กับเกียร์ ดี ซี ที เก้า Speed นะครับผม และก็มาพร้อมกับช่วงล่าง Air Suspension นะครับช่วงล่างระบบถุงลมปรับ Adaptive ตามการขับขี่ได้เลยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับสวยมากๆนะครับผม ก็จบไปสำหรับคันขาวสี Polar White คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูคันขวามือกันต่อนะครับกับ GLC สี่สิบสาม สีเทา Graphite Grey นะครับผมไปดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่คันนี้ต่อนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีเทา Graphite Grey นะครับเป็นสีเทาใหม่นะครับสวยดุดันลงตัวนะครับสำหรับด้านหน้าก็ไม่ต่างอะไรจากคันขาวเลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับกระจังหน้าทรง จี ที ไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี นะครับ AMG Body Styling เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูด้านด้านข้างกันต่อนะครับว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับไปกันเลย ไล่มาที่ล้อด้านหน้านะครับผมล้อเนี่ยลายเหมือนกันทุกอย่างนะครับมาพร้อมคาลิเปอร์เบรกสี่ pot ใหญ่ AMG นะครับจานเบรกใหญ่นะครับแต่ส่วนที่ต่างคือยางของคันนี้นะครับเป็นยาง Toyo Proxes Sport นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เลยเพิ่งเปลี่ยนมาสี่ล้อเลยนะครับผมไล่มาด้านข้างนะครับ Badge Bi-Turbo โฟร์ เมติก เหมือนกันทุกอย่างนะครับกระจกมองข้าง Gloss Black นะครับผมกุญแจ keyless เช่นเดียวกันนะครับ แต่คันนี้เนี่ยมีติดฟิล์มกันรอยนะครับเฉพาะมือจับประตูแล้วก็ trim ภายในต่างๆซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อไปนะครับผมโอเคคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับรอบคันก็คือเหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อว่าเป็นยังไงบ้างครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของภายในนะครับภายในคันนี้มีความแตกต่างจากคันสีขาวเล็กน้อยนะครับก็นอกนั้นไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าคันนี้ทำอะไรไปเพิ่มบ้างนะครับก็มาเริ่มจากเรือนไมล์เหมือนกันทุกอย่างนะครับเป็น digital cockpit นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับแต่ส่วนที่ตกแต่งเพิ่มมานะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับช่องแอร์นะครับช่องแอร์ติดตั้งเพิ่มในส่วนของ Air Turbine นะครับ เป็นไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สีนะครับรอบคันเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์ได้เลยปรับ manual เองได้เลยนะครับส่วนที่สองที่ติดตั้งเพิ่มมานะครับคือ AMG Sport นะครับเป็นปุ่ม button ตัว โอ แอล อี ดี นะครับฝั่งขวาเนี่ยปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ Comfort นะครับ Sport Sport Plus นะครับแล้วก็ Track นะครับผมโอเคฝั่งซ้ายปรับเสียงท่อแล้วก็ปรับส่วนของโช้คช่วงล่างต่างๆนะครับผมเพิ่มมาแค่นี้มูลค่าสองอย่างเนี่ยหลายหมื่นบาทเลยนะครับของแท้ตรงรุ่นนะครับผมคันนี้ได้ไปก็คุ้มเช่นกันเลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับผมติดฟิล์มติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ trim ต่างๆนะครับผมด้านพวกเอ่อเนี่ยครับพวก trim คาร์บอนต่างๆ แผงข้างนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยทั้งหมดเลยนะครับ จาก Midas นะครับผมมีรับประกันอีกยาวๆเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกับเจ้ารถ Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม ทั้ง สอง คันนี้กันครับผม ป้ายแดงอย่างที่ผมแจ้งตอนแรกนะครับห้าล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับเหลือไม่ถึง สาม ล้านนะครับ ผมขอเริ่มจากคันสีขาวก่อนนะครับ สีขาว สองหมื่น โลนะครับ ทางเรา Top Gear Auto เสนอราคาเพียงสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนด้านขวาสีเทา Graphite Grey นะครับ ทางเราเสนอเพียงสองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนต่างนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่ามีข้อแตกต่างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ คันนี้มีออปชั่นเล็กน้อยนะครับ มียางใหม่ปี ยี่สิบสี่ นะครับผม warranty หมดเดือน ห้า คันนี้ warranty หมดเดือน แปด นะครับ ก็ใครชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมในทุกแพลตฟอร์มของเราเลย หรือจะติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ผมโอ๊ตดูแลเองนะครับผม หรือว่าอยากจะให้ถ่ายวิดีโอคอลดูรถอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับยินดีนะครับผม ทั้งสองคันจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเดือนหนึ่งสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ นานถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะครับผม คันนี้เครดิตดีๆเนี่ยสามารถจัดได้ประมาณสองล้านหก สองล้านเจ็ดเลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยกับ สอง คันนี้นะครับ แล้วก็รถคันอื่นๆของทางเราด้วยนะฮะ สวยงามมากมายนะครับผม และก็จะพยายามคัดสรรรถสวยนะครับ มาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้จับจองกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมโอ๊ตจาก Top Gear Auto ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ติดตามรถจากทางเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ฝากไปกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับเพจ Facebook นะครับ หรือว่าสนใจยังไงก็แอดทาง ไลน์ แอดเรามาได้นะครับนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ